แต่ถ้าเรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะ เรามีสัมมาสมาธิอยู่แล้วอะ พอจิตไหลไป สติระลึกรู้ว่าจิตไหล ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางไม่ได้โกรธไม่ได้ห้าม มันจะเห็นนะ จิตไหลได้เอง ตรงที่จิตมันไหลได้เองนะเรียกว่าเห็นอนัตตา นะ เห็นอนัตตา บางทีเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่สภาวะแห่งความรู้เนื้อรู้ตัวนั่นคือสภาวะที่จิตมีสมาธิที่ถูกต้องนั่นเอง มีสัมมาสมาธิ พอจิตใจเรารู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะร่างกายเคลื่อนไหวนะสติระลึกรู้ร่างกาย ด้วยจิตใจที่รู้ตัวตั้งมั่นอยู่มันจะเห็นนะ ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นะ เนี่ยก็เห็นร่างกายเป็นไตรลักษณ์ได้เหมือนกัน สติระลึกรู้เวทนานะถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่ มันจะเห็นว่าเวทนากับจิตก็คนละอันกันเวทนากับร่างกายก็คนละอันกัน เวทนาทั้งหลายทั้งปวงนะไม่ว่าสุขหรือทุกข์ หรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆอะไรเงี้ย ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั้งสิ้น บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ เนี่ยเรากำลังเจริญปัญญาด้วยการเห็นเวทนา มันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่แล้วก็จิตมันหลงไปเรารู้นะ ความหลงก็ดับความรู้สึกตัวก็เกิดแล้วก็จะเห็นนะ เมื่อกี้รู้อยู่ดีๆอ้าวกลายเป็นหลงได้จิตรู้ก็ไม่เที่ยง จิตหลงก็ห้ามไม่ได้นี่ก็คือการเห็นไตรลักษณ์ เรานั่งทำกรรมฐานของเราไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไปด้วยจิตที่ตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ นะ มีความสุขเกิดขึ้นจิตหลงยินดีพอใจในความสุข มีสติรู้ทัน นะ แล้วก็พอความสุขแล้วมันพอใจนะ มันพอใจ ตรงที่เราเห็นความสุขเกิดขึ้นนั้นเราได้เห็นเวทนานะ ตรงที่เราเห็นความพอใจในความสุขนี่ลึกลงมาอีกชั้นหนึ่ง เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ